สวัสดีครับ วันนี้อัปป้าต้นนะครับ มาหม่ำเมนูโปรดเลยนะครับ วันนี้เรามาที่ร้านเจ๊น้อยโจ๊กจั๊บเส้นนะครับ ที่ถนน หลังเมืองนะครับ จังหวัดขอนแก่น อ่าอยู่ติดกับแถวสี่แยกนะครับ สี่แยกไทยพาณิชย์ตรง ถนนนะครับ หลังเมืองนั่นเองมาดูเมนูโปรดคืออะไร นี่ไงล่ะครับผม ต้มเล้งใส่กับขาไก่นั่นเอง โปรดมากๆเลยนะครับ ปกติถ้าว่างๆจะทำทานเอง วันนี้ไม่จำเป็นต้องทำทานแล้วแหละ เพราะว่าหิวมากเลยดูดิครับ น่าหม่ำมากเลยนะ ตอนแรกคิดจะชามเล็กๆนะ พอสั่งมาก็คืออยากกินทั้งสองอย่างเลยนะครับ ทั้งขาไก่ด้วยแล้วก็ต้มเล้งด้วยนะครับ สมหวังทุกประการเลย ร้านเจ๊น้อยนี่มีทุกอย่างจัดเต็มครับผม ตามด้วยต้มเส้นนะครับ นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เฮียต้นต้องจัดทีละสองชามแบบนี้นะครับ มันถึงจะแซ่บนะครับ แล้วก็อยู่ท้องเลยแล้วกันนะครับ แน่นอนและหลังจากนี้เรามาหม่ำกันนะ ถ่ายให้ดูเฉยๆแต่ไม่หม่ำโชว์นะ โอเคไหมครับ มาในเมืองขอนแก่นก็ติดตามได้เลยนะครับ ร้านโจ๊กจั๊บเส้นเจ๊น้อยนะครับ ที่ถนน หลังเมืองนั่นเองนะครับ หม่ำก่อนแล้วกันเนาะ มาแซ่บๆด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาตชิมก่อนนะ ยังไม่ได้ปรุงนะครับ อือหือ นัวแล้วอ่ะ ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ รสชาติน้ำซุปอร่อยมากครับ อืม จัดเลยแล้วกัน ขออนุญาตหม่ำเลยนะฮะ แล้วติดตามมาดะมาทานได้นะ ถ้าใครมาขอนแก่นนะครับ บ๊ายบาย มันสั้นเกินไปปะเนี่ย สองนาทีเอง จะลง YouTube ทั้งทีนะ มันสั้นเกินไปนะ อ่ะ หม่ำโชว์เลยละกัน ถ้างั้นน่ะ หม่ำโชว์เลยละกัน อร่อย อร่อยมาก ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาน่ะ เดี๋ยวจะทานขาไก่ให้ดูนะครับ ว่ามันละลายในปากแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ อือหือ อือหือ ละลายในปากจริงด้วย ท่านไหนมาเที่ยวขอนแก่นต้องมากินนะครับ คอลลาเจน คอลลาเจนล้วนๆ นึบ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  อืม แซ่บอีหลีครับ <laughs> ช่วงนี้รู้สึกว่าโบท็อกจะคลายแล้วนะคะ ต้องมาเติมคอลลาเจนนะคะช่วงนี้ อืม อื้อหือ แห่นครับ แห่น แห่นจนว่าบ่เหลือ เพราะว่ามันอยู่คอลลาเจน มันอยู่ในนี่ มันค่อยแสบคอลลาเจน นี่นะครับ ดูนะครับ ละลายในปากเป็นยังไงนะฮะ ดูนะฮะ ตุ๋นไม่ใช่ง่ายๆนะ กว่าจะละลายในปากนะครับ มันต้องมีเทคนิคไฟอ่อนไฟแก่ไฟแรงนะฮะ อื้อหือ เครื่องเทศมันนัวเข้าไปในกระดูกเลยนะครับ เมนูโปรดของเฮียต้นเลยนะครับเนี่ย ชอบมาก ก็เคยพยายามทำทานเองหลายครั้งนะครับ แต่สุดท้ายเราก็ซื้อเขากิน สู้ซื้อเขากินไม่ได้ครับ <laughs> เพราะอะไร เพราะว่าการที่จะต้มให้มันละลายในปากได้นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันต้องใช้เวลา แต่วันนี้มาถึงปุ๊บสั่งปั๊บได้หม่ำเลย อื้อหือ อร่อยอ่ะ สุดยอดครับ เป็นร้านโจ๊กจั๊บเส้นนะครับ ประจำจังหวัดขอนแก่นที่ขึ้นชื่อเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือเสน่ห์ของจังหวัดขอนแก่นเลยนะ โจ๊กจั๊บเส้นนะครับ จำเอาไว้ว่า ถ้าเกิดมาต้องมาทานนะครับ เมนูนี้ นะ เป็นอาหารเหลา เป็นอาหารเหลาง่ายๆนะครับ ที่กินได้ทุกสัญชาติเลยนะครับ นี่นะครับ อาเฮียต้องใช้เวลาหม่ำเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่ามันเป็น มันเป็นอะไรที่รีแลกซ์ได้ดีมากเลยนะครับ ขออนุญาตหม่ำก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมมาเยี่ยมชิมนะครับ ถ้ามาขอนแก่นนะครับ แซ่บอีหลีครับ แพะขาไก่หรือตีนไก่นั่นเอง
ไม่เพื่อรถคันคันที่คันไฮอ่ะ มาถ้าคันพังมันต้องเป็นคันคัน
อื้อหือละลายในปาก ตั้งใจหม่ำก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ไม่เหรอเนาะ